ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ่งเกม Channel วันนี้เราจะมา เล่นผ่านด่านเจ้าแตงโมยักษ์ให้ได้เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ขา
ว่ายังไงจ๊ะคิตตี้
วันนี้หนูจะไปโรงเรียนแค่
แต่วันนี้มันมีแตงโมยักษ์อยู่ข้างนอกบ้านเยอะแยะเลยนะลูก
โอ้โหจะไปได้ไงเนี่ย
หนูจะไปได้ไหมล่ะหรือว่าจะลา
ไม่ได้แล้วแต่เราต้องไป เผชิญหน้า
เผชิญหน้าเหรอ
ไปเชิญหน้าไปเอาปืนของยากุซ่าก่อนต้องเอาไว้ด้วย
เอาไปยิงแตงโมเหรอจ๊ะ
เอาไปยิงแตงโมให้มันระเบิดตุ้มกันไปโกโก้คัน
โอเคถ้าอยาก โอเคถ้าอยากจะไปก็ไปได้นะจ๊ะดูแลตัวเองด้วยนะเพราะว่าแตงโมมันบุกมาเยอะมากเลยอะ
แตงโม
แล้วมันก็ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะลูก
โอ้ยมันมาอาจารย์เราเจอแล้ว มาถึงหน้าบ้านเราเลยเหรอแม่
ก็นั่นน่ะสิลูกมันบุกเมืองเราอยู่นะตอนนี้
มี คนหนีด้วย
มันใช่แตงโมจินตราหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แตงโมจินตราไหมเนี่ย
หวานเจี๊ยบไหม
หวานเจี๊ยบ
<laughs> โอเค
เอ้า
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะขอให้ไปถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยนะลูก
แม่ อุ้ยจะไปยังไงดีเหรอ ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ได้ แตงโม แตงโม แตงโมคือตุ้ยเย่ ช่วยด้วยผ่านดงแดงโมแบบนี้ได้
เราจะต้อง
ไม่งั้นละตุยเย่อือหือกระเด็น เออทำไมไม่ใช่แค่ขนาดนี้ มาเร็ว ถึงเยกุซ่าให้ได้ แล้วไอ้พวกเยกุซ่าล่ะมาอยู่ไหม โอเคอยู่ บะขึ้นบะ บะต้องกูโอเคได้ พยินเนี่ยเจ้าเยกุซ่าที่เคย ตำ เอือตุ้ยเย่ ตายไปเลยโดนให้มูทับตาย นี่ไงที่มีบาสุก้า นี่ไงเราต้องไปยิงที่ข้างบน ตาสักเถอะเจ้าแตงโมยักษ์ นี่แน่โอ้ยมันลอยได้ เล็ง โอ้ระเบิดละ เราสามารถกินแตงโมได้ มันเยอะขนาดนี้เราจะไปโรงเรียนทำไม่ได้ ยังไม่ทันพูดคำเอือตุ้ยเย่ อ่า พี่จ้า พระเจ้าโอ้ยรอดหนึ่ง เอ้ยแล้ว เออตุ้ยเย่แล้ว แต่ขอลงไปพักที่บ้านเราก่อนดีกว่าโอ้สภาพตอนนี้ แม่จ๋า ช่วยดูด้วย แม่ แม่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 
อ้าวคิตตี้กลับมาทำไมลูก
หนูเห็นเยอะมากเลยยิง มันระเบิดตัวกี่ตัวก็ไม่รู้
หนู
หนูยังผ่านด่านมันยังไม่ได้เลยค่ะแม่
อ้าวตายแล้วแม่ก็บอกแล้วไงว่าแตงโมมันบุก
โอ้เต็ม เราจะได้ไปโรงเรียนไหมคะเนี่ย
ก็ต้องสู้ไปทั้งอย่างนั้นแหละลูก
สู้ไป ไอ้
มันบุกบ้านเราแล้วทำไงดีทำไงดีมันลูกใหญ่มากเลยตัวเนี้ย
มัน แล้วลูกยังโคตรใหญ่ อย่างใหญ่ ไม่เคยดูไปเจอเลยแค่ โอเคเผชิญหน้าเลยกันบาสุก้า บาสุก้า นี่แน่ ยิงได้แล้วตัวหนึ่งแม่
แม่อยากกินดูว่ามันหวานไหมอะจ๊ะ
แม่ก็กินไปสิ
แตงโมจินตนาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่รู้สิ ไม่รู้สิมันรสชาติแบบไงก็ไม่รู้ ระเบิดโอ้โหคนใหญ่
แดงแป๊ดเลยใช่ไหมลูก
แดงแป๊ดเลย
มันแดงน่ากินจริงๆเลยเอามาแช่ตู้เย็นสักครึ่ง <laughs> เอามาแช่ตู้เย็นสักครึ่งหนึ่งไหม
ใช่เอากินเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น ปิดไหม
เอามันได้ไหมเอาแตงโมมาแช่ตู้เย็นได้ไหมเหมือนจะอร่อยนะแตงโมมันใหญ่มาก
เอาแช่ แตงโมจินตรา เต็มตู้ตายได้
ไปโรงเรียนได้แล้วลูกเดี๋ยวมันสายนะคะ
สันโอ้ยยังไม่หมด
ไปบินบนเมืองบนท้องฟ้าไปเลยลูกไป
ยิงนี่แน่ ตายแล้วตัวหนึ่งโอ้ยตัวที่สองอยู่ที่บ้านของเพื่อนเรานี่แน่ตายสักเถิด แตงโมนี่ด้วย อ้า ได้ตัวหนึ่งโอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวมันจะแตงโมชัดๆเฮ้ยยิงเล็ง โอ้กระเด็นเลย เราจะผ่านได้นี่ไหม โอ้ระเบิด อยากจะกินดูว่ารสชาติจะเป็นไงจะหวานไหม อร่อย เอ้ยยิงได้แล้ว ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอานี่ไง โอ้โหมันอยู่บ้านเพื่อน ยิงบุ้มโอเคกระเด็นได้ตัวหนึ่ง เราเล็งได้ดีจังเลย ยี่บาบาโอ้โหเลยโรงเรียนเราต้องผ่าน โอ้ไปแตงโม ไปดีกว่าอุปสรรคแตงโมยักษ์ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย จากปากซูก้าหนู ปืนกระสุนหนูหมดน่ะไอ้มือฉันหมดกระสุนแล้วดิมีกระสุนแล้วแล้วอาจารย์เราไม่โดนเหรอ อือหือโอ้ยไม่ไหวแล้วฉันไม่มีปืนจีดูเอ้ยก็ช่วยมันมาตรงนี้ไม่ใช่ไหม ถึงสักทีไปเร็วกลัว โอ้ กว่าจะรอดอุปสรรคนี้ได้ กว่าจะมาถึงโคตรเหนื่อย มาแล้ว เป็นไงปะ
สวัสดีจ้าเธอเจอแตงโมยักษ์ไหมวันเนี้ย
ฉันเจอฉันยิงมัน
ฉันก็กว่าจะมาถึงโรงเรียนนะ
เฮ้ยฉันก็กลัวเหมือนกันไอ้แตงโมยักษ์และคุณครูออกคุณครูมาแล้ว เรียนดีกว่า แต่ก็มองไอ้แตงโมยักษ์ฉันกินแล้วนะมันหวานเจี๊ยบเลย
สวัสดีจ้าเด็กนักเรียนทุกคนวันนี้แตงโมบุกโลกเราใช่ไหม
ใช่
บุกเมืองเราเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ
นี่ไงอยู่ตรงกระจกอะ
ใครที่ผ่านแตงโมมาได้ก็เก่งมากเลยนะเดี๋ยวขากลับก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะเด็กๆ
น้ำผ่าแล้ว น้ำผ่าไปได้แล้ว ยิงมันทั้งโดนมันทั้งยิงมัน
โอเคค่ะวันนี้ก็เรียนตามปกตินะ
เค
ถ้าเลิกเรียนไปก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะจ๊ะ
อยู่ในห้องทำไมหนูเห็นแตงโมเยอะขนาดนั้น
อยู่ในห้องไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าพอเราเลิกเรียนเราต้องกลับบ้านนะจ๊ะ
กลับบ้าน
ต้องกลับไปสู้กับแตงโมใหม่นะคะคุณครูก็ต้องสู้กับแตงโมเหมือนกันนะจ๊ะ
บาซูก้าหนูหมด
วิ่งชนมันเลยค่ะกระโดดกินมันเลยจ้า
โอ้ แตงโมจูแตงโมขึ้นมาจ้าแตงโมขึ้นมาจ้า
โอ้ฉันจะ
แล้วจะกลับบ้านยังไงเนี่ยฉันเหนื่อยเพราะว่าไอ้เจ้าแตงโมมันพูดอะ แตงโม พวกเธอกินแตงโมไหม กินไหม เมื่อไหรจะออกให้มาฉันทับสักที เร็วๆออกมา ออกมาเร็ว ออกมา ได้ยินฉันไหมเนี่ย ฉัน ของฉันอร่อยเนาะ
ไอแตง
ไอแตงโมว่า อ้ว ชนกัน โอ้ กินไหมแตงโม ให้ฉันไม่ยืนสักดีๆ อยากกลับบ้าน
เด็กๆได้เวลาเลิกเรียนแล้วนะจ๊ะดูแลตัวเองให้ดีๆนะจ๊ะ
เธอยังทำกับบ้านไม่เสร็จแล้ว
ใช่ฉันยังไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวเราให้แตงโมมันไปหมดก่อน
กลับบ้าน
คิตตี้กลับกับเราไหม
เสร็จแล้ว
ป่าระวังแตงโมนะใช่ใช่ใช่ระวังแตงโมนะพวกเธอแต่มันก็สนุกดีนะ
สนุกดีมันได้ดิ่งดิ่งด้วย เธอมาดูตรงนั้นสิ ฝูงแตงโม
โอ้โหมันเยอะจริงๆนะคิตตี้ เราไปส่งไหม
ฉันกลับเองฉันมีแจ็คแพ็ค จะตายเลย
ยังไม่ได้ไปไหนเลยก็โดนแตงโมแล้วเหรอ
จะดูแตงโม อะไรเนี่ย แตงโมแตงโม ให้ฉันทับสักทีดิ
ลองกระโดดถีบลองกระโดด โอ้โหตาย
ตาย
ลองกระโดดถีบมันดูหน่อยสิ
โกรธที่มันเอ้า ทำไมพี่น้องคนนั้น เขาทำอะไรก็ต่อยสู้กัน อยากสู้กันสิ
เด็ก
อย่าได้ภาษาทะเลาะกันสิ ไม่มันแย่งขนมหนู เอาขนมหนูมา พี่ว่าทูเอาขนมหนูมา
ๆ
อย่าตีน้องและปลาทู ตืดตืด
นะ
เนี่ยปลาทูยังไม่หยุดอีกพี่ปลาทูยังเจ็บอยู่แค่ว่าจะเจ็บเจ็บมันดอยหนูค่ะ อุ้ยอุ้ยแตงโมยักษ์เมื่อกี้เราตายเลยเพราะว่าไอ้เจ้านี้ โอ้ยจะรอดไหม มันอยู่ไหนโอ้
โอ้โห
กระเด็นเลย กระเด็นเลยเมื่อกี้กระเด็นถึงท้องฟ้า ไอ้ยูไอ้จูบะไอ้จูบะ ตอนนี้ สวัสดีเธออย่าฉันให้กับอย่าฉันให้เธอกลับบ้านเลย พากลับใจ ไปเร็วสุภาตอนนี้ ไปอุ้มไปไปเลย อือฮือ เอ้ยกับ
นี่เธอช่วยฉันยังไงให้ฉันต้องโดนแตงโมเนี่ย
<laughs> ก็ถึงสักทีเอาเพื่อนมาด้วย อยู่ตรงนี้แหละ ได้ค่ะหนูกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะเป็นยังไงบ้างแตงโมมันไปหมดหรือยังลูก
ยังไม่หมดเลยยังไม่มาเลยยังไม่ไปเลย
โอเค มาถึงบ้านก็ดีแล้วล่ะไปอาบน้ำกินข้าวนะจ๊ะ
โอเคอย่าแอบดูฉันนะเพื่อน
โอเคฉันไม่ดูเธอหรอก
ลาลาลา
กว่าจะถึงบ้าน
กว่าจะถึงบ้าน โอเค
พอจบคลิปแล้ว
Jobs.